สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับวันนี้ผมอยู่กับงานมีดเชฟแบบเต็มระบบเลยแล้วกันเพราะว่าในร้านของเราเนี่ยมีมีดเชฟอยู่หลากหลายเกรดมากๆนะครับก็เดี๋ยวจะค่อยๆรีวิวให้รับชมแล้วกันนะครับ 063-130-5304 บ้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านนะครับก็มาเดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่านะครับเนาะผมจะค่อยๆไล่เรียงจากราคาที่มันดูแบบย่อมเยาขึ้นมานะครับแล้วก็จะค่อยๆเลเวลหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วกันนะครับเนาะจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมปรับกล้องนิดนึงแล้วกันรู้สึกจะสูงไปหน่อย โอเค มา เดี๋ยวผมเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมก็คือ ในเล่มนี้เนี่ยจะราคา250 บาทนะครับมันจะมีค่าส่ง50 บาทเนาะในชุดตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้ฟรีค่าจัดส่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูให้มันชอบใจก่อนแล้วค่อยจัดก็ได้นะครับ ในรายการนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวที่ เดี๋ยวผมบอกให้ใหม่แล้วกันเนาะเพราะว่าแพรได้บอกรหัสไว้เป็นรหัสที่6นะครับเอาเป็นรหัส6ก็ได้อะ เล่มเนี่ยรหัส6นะครับผมตัวซองเนี่ยมันจะเป็นซองเขาเรียกว่าเป็นซองหนัง PE นะครับหรือว่าหนังเทียมเนาะไม่ได้เป็นหนังแท้นะครับแล้วก็กระดุมที่ได้เนี่ยมันจะเป็นสีทองเหลืองทองเหลืองนิดนึงเนาะแล้วก็เดินได้ซึ่งบริเวณซองเนี่ยมันไม่ได้หนามากนะครับแล้วก็เราจะเน้นที่ตัวมีดกันเลยดีกว่านะครับก็คือจะเป็นรุ่นนี้ คือตัวนี้เนี่ยมันเป็น มีดที่เป็นสไตล์แบบสับๆเอาไว้หั่นบ้างอะไรบ้างเนี่ยมันสามารถทำได้นะครับผม อันเนี้ยนะแต่ว่าหลายคนบอกว่าอาจารย์แล้วมันสับพวกกระดูกอ่อนเนี่ยไหวไหมก็คือต้องยอมรับก่อนนะครับว่าในรุ่นนี้เนี่ยอาจจะสับพวกกระดูกอ่อนได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเหตุผลเพราะว่าตัวสันที่มีความบางจนเกินไปแล้วก็เรื่องของน้ำหนักเนี่ยที่มันไม่ได้หนักมากเวลาทำงานพวกประเภทแบบสับๆหรือว่า ทำการสับกระดูกอ่อนเนี่ยมันทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็เลยไม่ค่อยแนะนำเนาะแต่ถ้าเรื่องหั่นหรือว่าเรื่องใช้ในครัวเรือนเนี่ยผมว่าเล่มนี้ตอบโจทย์เพราะว่าน้ำหนักที่เบาแล้วก็ทำงานได้มากกว่าตัวที่เป็นมีดบางทั่วๆไปกว่านิดนึงนะครับก็คือมีส่วนที่แตกต่างอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำมากกว่านั่นเองเนาะแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาสับแบบเป็นจริงเป็นจังเนี่ยตัวนี้ยังเอาไม่อยู่นะครับในเรื่องของงานสับพวกกระดูกพวกอะไรเงี้ยนะครับเอาไม่อยู่เนาะใบมีดนะ7นิ้วความยาวรวมทั้งหมด11นิ้วครึ่งนะครับผมตัววัสดุเนี่ยเป็นงานสแตนเลสนะครับที่มีการฉลุลายแล้วก็ทำเป็นสีดำแบบนี้นะครับผม เนี่ยนะตีตาโลโก้ของ Buck Knife นะครับบริเวณด้านหลังมีสันแบบคลื่นเนาะ เรื่องของความคมเนี่ยมีดเชฟจริงๆก็ เดี๋ยวลองให้ดูนิดนึงก็ได้จริงๆจะไม่ลองก็ยังได้เพราะว่ามันคมอยู่แล้วนะครับเนาะแต่อยากให้รู้ว่าเลเวลความคมของมันเนี่ยประมาณไหนนะครับให้ดูกันประมาณนี้นะครับ คือเดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวหาว่าอาจารย์ไม่คมเหรอหรือยังไงนะครับ คือมันคมในระดับของมันอยู่แล้วแต่ว่ายิ่งราคาที่สูงขึ้นไปกว่านี้อีกมันจะยิ่งคมมากกว่านี้อีกนั่นเองนะครับใครสนใจตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่250 บาทนะครับค่าส่ง50 บาทเนาะ ชำระที่ปลายทางได้บอกรหัสคุณแม่แล้วกันนะครับว่าเอามีดเชฟรหัส6อันนี้เป็นรหัส6นะครับ บอกแบบนี้แล้วกันเนาะจะได้เข้าใจง่ายหน่อยนะครับทีนี้ถัดมาก็คือจะเป็นตัวนี้ มันยังจัดอยู่ในประเภทมีดที่ใช้ในงานครัวอยู่นะครับเพราะว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันดันเป็นมีดที่เอาไว้ใช้พวกสับกระดูกที่อยู่ในครัวเพราะว่าถ้าจะไปเดินป่าจริงๆเนี่ยไซส์มันอาจจะเล็กไปนิดนึงนะครับมีให้บริการทั้งหมด2สีผมเปิดเป็นแพ็คคู่เลยแล้วกันนะครับบอกคุณแม่ผมแล้วกันว่าแม่เอามีดเชฟ นะที่สับกระดูกอะนะ ตัวเล่มนี้เนี่ยราคาน่าจะเล่มละ250นะครับ นะน่าจะเล่มละ250 บาทเนาะ ค่าส่งอยู่ที่50 บาทนะครับเนี่ยนะที่บอกแม่ว่าไอ้มีดเชฟตัว250อะที่มันมี2สีนะก็เราเลือกสีใดสักสีหนึ่งบอกแม่งี้ก็ได้นะครับบอกไปเลยเนาะนะตัวซองก็เหมือนกันนะครับไม่ใช่หนังแท้นะตัวนี้ เป็นแบบเหมือน PE นะครับเดี๋ยวลองเปิดให้ดูกันหน่อยดีกว่านะครับเนาะ มันจะมีกระดุมล็อกอยู่2จุดก็คือจุดแรกล็อกบริเวณด้านหลังเพราะว่าหลังมันจะเปิดกว้างนะครับ มีเซ็กซี่นิดนึงนะ แล้วก็ด้านล่างนะครับผมเปิดลักษณะแบบนี้นะฮะอีกเล่มหนึ่ง จะเป็น สีดำนะครับ ให้ดูเลย บอกแม่แล้วกันเนาะว่าจะเอาสีไหนเพราะว่าสดทุกสีฮะอันเนี้ย ฉ่ำวาวนะฮะ วัสดุเนี่ยมันเป็น งานสแตนเลสนะครับผม ตัวที่ใช้งานได้จริงเลยนะครับตัวนี้เนาะเปิดคมแล้วด้วย มันเอาไว้ใช้ในครัวเรือนลักษณะไหนบ้างก็คือบางทีสับกระดูกเนี่ย เราต้องการน้ำหนักที่มันหนักหน่อยก็สามารถใช้งานได้นะครับตัวนี้เนาะหรือว่าบางทีเนี่ยเราหยิบไปเป็นมีดพกเลยก็ได้ คือส่วนใหญ่ดีไซน์นี้เนี่ยเอาไปตั้งแคมป์เนี่ยก็เคยลองอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าด้วยกิจกรรมของผมกับมีดตัวนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อย match กันเท่าไหร่เพราะว่าผมอาจจะไม่ค่อยได้ใช้การพวกฟันไม้อะไรเยอะนะครับเน้นหนักไปทางกับข้าวมากกว่าพอเอาตัวนี้ไปเนี่ยนะครับมันก็ทำกับข้าวได้นะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยดีเท่าพวกที่มันหน้าแบนๆราบๆทั่วๆไปเนาะแล้วก็พวกสับกระดูกอะไรต่างๆเนี่ยบางทีงานประเภทปังตอเนี่ยมันสับได้ค่อนข้างสะใจกว่านะครับผมก็เลยแบบค่อมงานนิดนึงนะตัวนี้มันจะใหญ่ก็ไม่ใหญ่มันจะเล็กก็ไม่เล็กนะครับผมนะแต่สันหนามาก สันหนามากเลยนะครับผมราวๆประมาณ7มิลเลยนะ สันหนาประมาณ7มิลวัสดุเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าตัวที่สีดำเนี่ยเขามีการแบบลงยาเป็นสีดำเนาะส่วนสีเงินนะครับอันนี้ก็คือพื้นผิววัสดุปกติของเขาเลยนะครับด้ามที่ได้เนี่ยเป็นด้ามไม้แท้นะเป็นงาน full tang ด้วยนะครับผม เนี่ยนะ ครับเล่มละ250นะครับค่าส่ง50 บาทนะครับ แจ้งให้ทราบไว้ก่อนนะครับความยาวเนี่ย10 นิ้วครึ่งเนาะใบมีดอย่างเดียวนะ6 นิ้วนะครับท่านใดสนใจเจ้านี่ก็บอกคุณแม่ได้ละกันบอกแม่เอามีดเชฟไอตัวที่มันมีสีดำกับสีเงินน่ะทรงคล้ายๆกุลคาก็ได้นะครับบอกแม่อย่างเงี้ยเนาะ นะครับก็จะได้เป็นรุ่นนี้นะครับเลือกเอาว่าจะเอาสีดำหรือว่าสีเงินนะครับในราคา250 บาทนั่นเองนะครับ ค่าส่ง50 บาทนะของผมไม่มีหมกเม็ดหรอกครับ แจ้งแค่ไหนก็จ่ายแค่นั้นนะครับที่ปลายทางหรือว่าที่ โอนเงินนะครับเหมือนกันเดะเลยนะของผมไม่มีการขายแบบหมกเม็ดนะครับถ้าหมกเม็ดไม่ใช่ร้านผมนะแล้วสินค้าเนี่ยรับประกันตรงปกทุกชิ้นนะครับนะ เพราะว่าร้านเราเน้นเรื่องของการตรงปกและความประทับใจของลูกค้าเป็นหลักนะครับผมถึงได้อยู่ได้ถึงทุกวันนี้นะครับเนาะ ผ่านไปแล้วนะฮะ ก็ถัดมาอีกสักหนึ่งรายการนะครับก็คือจะเป็นทรงนี้ ตัวซองเนี่ยคงไม่ได้พูดอะไรเยอะนะครับเนาะนะมาดูตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าตัวด้ามเนี่ยที่เห็นลักษณะแบบนี้ปั๊บเฮ้ยทำไมด้ามมันสวยจังเลยก็ลองดูสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นด้ามไม้แท้นะครับตอกได้หมด3จุดเนาะแล้วบริเวณของตัวมีดเนี่ยมันจะมีร่องเลือดขนาดยาวนะครับที่วิ่งอยู่ตลอดใบมีดแบบนี้เลยนั่นหมายความว่าไอ้ตัวนี้หั่นผักได้ดี ผักที่มีความฉ่ำน้ำเนี่ยพื้นผิวมันจะถ้าเรียบๆเนี่ยมันจะติดที่บริเวณใบมีดเช่นพวกแตงกวาพวกมะเขือยาวอะไรเงี้ยนะครับผมหั่นไปแล้วมันจะติดที่ใบมีดใช่ไหม หัวหอมซอยกระเทียมเลยนะครับเวลามันนั่นก็จะติดนะแต่ด้วยความที่มันมีร่องเลือดเนี่ยมันทำให้การเกาะติดเนี่ยมันยากมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้งานเชฟเราเนี่ยมันสะดวกมากยิ่งขึ้นไม่ต้องมาคอยปาดเอาพวกแตงกวาออกอะไรแบบนี้นะครับนะมันก็สะดวกดีทีนี้ความยาวแล้วก็ความน่าใช้ในครัวเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างดูความยาวก่อนแล้วกันเนาะใบมีดนะ5 นิ้วครึ่งครับความยาวรวมนะ10 นิ้วนะ ความน่าใช้ของรุ่นนี้ก็คือ มันเป็นมีดที่มีน้ำหนักเบานะครับแล้วมันก็ถูกออกแบบมาให้ใช้ในครัวเรือนประเภทแบบตามบ้านเรานี่แหละครับไม่ใช่ดีไซน์ที่ออกแบบไว้ใช้ตามโรงแรมนะครับจะสังเกตได้ว่าสรีระของเขาเนี่ยมันจะมีพื้นที่แบบไม่ได้กว้างมากถ้าอย่างพวกงานโรงแรมเนี่ยที่ต้องการแบบการทำปลาหรือว่าอะไรที่มันมีขนาดใหญ่มากๆหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับเขาจะได้หน้ามีดที่ยาวหน่อยเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูต่อจากนี้ไปอีกทีนึงนะครับถ้าอย่างเงี้ยใช้งานในบ้านได้ค่อนข้างสะดวกมากกว่านั่นเองนะครับแล้วมันก็กระทัดรัดดีด้วยเนาะนะหรือจะเอาไปแคมปิ้งเนี่ยก็ยังพอทำได้นะครับ แล้วก็เรื่องของความคมเนี่ยถ้าเป็นงานมีดเชฟเนี่ยมันคมของมันอยู่แล้วนะครับผม เนี่ยนะก็จะตามเลเวล ราคาขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับนะก็ตัวนี้จบอยู่ที่250 บาทนะครับค่าส่ง50 บาทจ้า เอาละ แต่ว่าค่าส่งเป็นแบบเหมาจ่ายนะครับพี่ๆสั่งเนี่ยทีเดียวสมมติว่าสั่งไปเลยเล่มเดียวก็จ่ายแค่50นะครับต่อการส่ง1ครั้งพี่สั่ง10เล่มพี่ก็จ่ายเต็มที่แค่50 บาทนะเผื่ออาจจะฟรีค่าจัดส่งด้วยนะครับก็ไม่ได้บวกอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะใช้ การสั่งซื้อครั้งเดียวแต่จ่ายค่าส่งแบบถูกๆได้นั่นเองนะครับเนาะอ่ะตัวที่4ของวันนี้ก็จบราคาอยู่ที่250บวกค่าส่ง50นะครับชำระที่ปลายทางก็ได้ ถัดมาตัวที่5นะ เอาแบบนี้แล้วกันพี่ๆผมมาเป็นขณะที่พูดอยู่เนี่ยผมก็เป็นกังวลว่าพี่ๆจะสั่งกันถูกหรือเปล่าเพราะว่าบางทีพี่ๆสวที่เขาไม่มีไลน์อย่างเงี้ยเขาแคปรูปไม่ได้ก็ลำบากนิดนึงนะครับเอางี้เนาะอ่ะ เฉพาะในคลิปวิดีโอนี้นะครับคลิปที่850นี้นะครับเวลาพี่ๆสั่งแม่นะพี่บอกชื่อคลิปด้วยว่าคุณแม่ในคลิปวิดีโอที่850อ่ะจะเอามีดเชฟเล่มที่เล่มที่1นี่1 2 3 4นะ5 6 7แบบนี้แล้วกันนะครับ โอเคไหมต่อเล่มที่5นะครับเล่มนี้เนี่ยขยับราคามาที่290 บาทครับค่าส่ง50 บาทเนาะเท่ากับว่าเล่มนี้จบราคาที่340 บาทนั่นเองนะครับตัวซองก็ยังคงเป็นซองหนังเทียมเหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้เป็นหนังแท้เนาะแล้วก็ใบมีดเนี่ยเปิดคมแล้ว 100% นะครับ มันถูกอัปเกรดขึ้นมาให้มีขนาดที่ใหญ่มากขึ้นนะครับถ้าเทียบกับตัวรายการที่4เมื่อสักครู่นี้นะครับแต่ว่าคุณสมบัติการใช้งานเนี่ยยังคงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ความพิเศษอีกหนึ่งจุดก็คือบริเวณตรงด้านใต้เนี่ยมันจะมีที่รองนิ้วไว้ให้ เป็นระบบ safety ที่ดีนะครับเพราะว่ามันจะป้องกันการโดนคมมีดนั่นเองเนาะบริเวณด้านบนเนี่ยสามารถวางนิ้วได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับเนี่ยนะ ก็ถือว่าทำได้ดีเนาะถ้ามีร่องตรงนี้สักหน่อยหนึ่งเนี่ยการจับมันจะกระชับมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ด้วยความที่พื้นที่ด้ามจับที่เป็นไม้เนี่ยมันมีพื้นที่ที่กว้างหน่อยทำให้ความหนึบเนี่ยมันก็เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับส่วนบริเวณด้านบนที่กดลักษณะอย่างนี้ลงไปเนี่ย ตรงนิ้วโป้งเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่มากมายนะครับ ไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่มากมายนักนะครับก็ยังพอรับได้อยู่นั่นเองนะครับ ทีนี้ก็คือเรื่องของความคมเนี่ยเปิดคมแล้วแบบ 100% นะครับอันนี้คือแบบหันๆคือ เดี๋ยวภรรยาบ่น <laughs> ให้วันนี้เลยขี้เกียจหั่นขาดแล้วต้องมาตามเก็บทีหลังมาลำบากนะครับเนาะ เนี่ยนะครับมันก็จะสังเกตได้ว่ามันจะเริ่มแบบมีความเฉียบขาดขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็เปิดคมได้ด้วยนะบางทีหินลับมีดที่ใช้อยู่ใช้ลับคมได้อันนี้มาอยู่ที่ร้านผมก็ค่อนข้างหลายวันแล้วนะครับเนาะ นะมันอาจจะต้องแบบมีการเช็ดมีการอะไรก่อนที่จะใช้งานนิดนึงนะครับ เล่มที่5ของวันนี้จบราคาที่290 บาทบวกค่าส่ง50นะครับชำระที่ปลายทางได้นะครับ ทีนี้เนี่ย พอได้มีดที่ใช้งานเป็นองค์ประกอบกว้างๆแล้วเนี่ยบางคนก็อยากจะได้มีดที่ใช้งานแบบซอกแซกซอกแซกตามซอกเล็กๆน้อยๆของเนื้อสัตว์ได้นะครับก็แนะนำเพิ่มเติมเป็นตัวนี้นะครับในราคาที่ไม่ได้สูงมากเนาะเจ้าเนี่ยจะทำหน้าที่ได้ดีมากหรือถ้าเกิดใครอยากได้งานไทยของช่างแต่เนี่ยมันจะมีทรงแบบนี้อยู่นะครับแต่ว่า ก็แล้วแต่ความชอบของคนนั่นเองนะครับเนาะ คือเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งก็คือบริเวณตรงปลายเนี่ย มันจะมีความแหลมและก็ความแคบนะครับมันสามารถซอกแซกได้ดีเนาะพร้อมกับตีตราแบรนด์ของโอมากาเสะนะครับด้ามจับเนี่ยเป็นไม้แท้นะครับแต่ว่าลวดลายไม้เนี่ยมันดูแบบเร้าใจเหลือเกิน มันดูแบบว่าเอ้ยหรือว่าจะเอาไปเป็นเดินป่าดีวะเนี่ย <laughs> ทรงมันได้นะฮะ ใบมีดเนี่ยลักษณะมันเหมือนกับ สีสันเหมือนเกล็ดปลาหลดบ้านเรานะครับ นะความยาวขณะที่อยู่แบบนี้เนี่ยนะครับผมความยาวจะอยู่ที่7 นิ้วสำหรับใบมีดนะครับผมตีเป็นกลมๆนะครับพี่ๆก็ประมาณการได้ความยาวรวมเนี่ย11 นิ้วครึ่งนั่นเองนะครับสันหนา 2.5 ถึง 3 มิลนะครับไม่ได้หนามากเท่าไหร่เพราะว่าใช้งานมีดเชฟเนาะเปิดคมแล้วแบบ 100% นะครับเนี่ยนะ ก็เลเวลความคมจะค่อยๆบันเทิงขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เล่มนี้จบราคา290 บาทนะครับค่าส่ง50 บาทนั่นเอง แล้วก็ถัดมาครับไซส์ใหญ่สุดนะครับของในราคานี้จริงๆต้อง300กว่าบาทแล้วเนาะแต่ผมปรับราคาให้เหลือแค่290 บาทนะครับกับค่าส่ง50 บาทเท่ากับว่า จ่ายแค่340 บาทนะครับก็มีโอกาสได้ครอบครองไอ้เจ้ามีดหัวบัวตัวนี้ซะแล้ว นี่ งานใหญ่ๆงานเบิ่มๆนะครับมากับตัวนี้ได้ เนี่ยนะครับ มาตัวนี้ได้เลยครับงานใหญ่ๆงานเบิ่มๆงานแบบจุกๆนะครับมาตรงนี้เลยครับ นี่ Buck Knife นะครับ บริเวณตรงปลายเนี่ยลักษณะจะเป็นเหมือนมีดหัวบัวบ้านเรานะครับแต่ว่าวัสดุเนี่ยเป็นงานสแตนเลสนะครับ ตัวเกรดที่สูงกว่าเดิมนิดนึงนะครับผมนะเพราะฉะนั้นการใช้งานเนี่ยมันก็จะทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องของความคมเนี่ยเปิดคมแล้ว 100% นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะใครอยากได้ไซส์ใหญ่ตัวนี้นะครับก็เป็น ลำดับที่7ของวันนี้นะครับใครบอกเลยนะว่าคุณแม่เอามีดเชฟในคลิปที่850อ่ะเอาตัวที่7อ่ะมีของไหมนะครับถามแม่ได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวแม่จัดให้นั่นเองนะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะในส่วนของราคาแบบไม่ข้าม350นะครับมีงบแค่นั้นอยากได้มีดเชฟเนี่ยก็จัดในคอลเลกชันนี้ได้นั่นเองนะครับ ทีนี้ถัดมาอีกสักหน่อยก็คือจะเป็นเรื่องของ ตัวงานมีดนะครับที่ถ้าเรามีตังค์สัก450เนี่ย จับตัวไหนได้บ้างนะครับ450จับตัวไหนได้บ้างอ่ะโอเคไอ้พวกนี้มันได้อยู่แล้วนะ ได้อยู่แล้วแต่ว่าถ้า450จับตัวไหนได้บ้างอ่ะเดี๋ยวให้ดูกัน450นะครับ เอาตีกลมๆดีกว่าเอางบไม่ข้าม500อ่ะสมมติเรามี500เนี่ยตัวไหนได้บ้างนะครับเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลย 500ครับตัวนี้ ก็เป็นงานมีดเชฟกล่องดำนะครับซึ่งผมก็แนะนำนะถ้าพี่ๆพอจะมีกำลังทรัพย์นิดนึงนะครับแล้วอยากได้ที่แบบพรีเมียมคุณภาพกว่าเดิมแบบชัดเจนนะครับผมก็มาที่ตัวนี้ได้นะครับซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย มันเป็นงานมีดเชฟจากโอมากาเสะนะครับผมแล้วบริเวณด้ามจับของเขาเนี่ยโอ้โหหรูหรานะฮะแตกต่างจากมีดเชฟที่บ้านเราทั่วๆไปเยอะเลยฮะสันท้ายกันกระแทกก็เป็นงานสแตนเลสครับส่วนใหญ่ตัวพื้นผิววัสดุที่ใช้เนี่ยเขาพยายามใช้สิ่งที่มันต้านสนิมได้เยอะๆหน่อย ต้องอย่าลืมว่างานพวกมีดเชฟเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องรับประทานเข้าไปนะครับเวลาเราใช้มีดในการทำอาหารเนี่ยอาหารนั้นเราต้องรับประทานเข้าไปนั่นหมายความว่า ถ้ามันเป็นสนิมเพียงเล็กน้อยเนี่ยมันก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายเพราะฉะนั้นตัววัสดุที่ออกแบบรุ่นนี้มาเนี่ยนะครับผมเขาก็ทำมันให้ดูมีความแบบ กันสนิมได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับสำหรับในรุ่นนี้เนาะเขาเรียกว่าทรงแบบกุนโตนะตัวนี้นะครับตัว450กล่องดำเนี่ยบอกแม่อย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วความคมของพี่ท่านเขาเนี่ยเรียกได้ว่าแทบไม่ต้องสงสัยไม่ต้องสืบเลยครับผมคือมันคมมากนะครับเนี่ย นะไม่ต้องเล็งอะไรเยอะนะครับผม แฟบอย่างนี้เลยฮะ คมมากจริงๆนะครับก็เลยกลายเป็นว่าเล่มนี้เนี่ยในราคา450เนี่ยโดดเด่นและก็น่าใช้ขึ้นมาทันทีเลยครับ นะแถมอันนี้เหมือนจะ เดี๋ยวก่อนนะ450ฟรีค่าส่งด้วยนะ แสดงว่าจบที่450เลยแล้วก็ฟรีค่าส่งด้วยเลยนะครับอันนี้ก็แจ๋วไป นะแจ่มแจ๋วเลยครับ มีให้บริการอยู่6เล่มนะครับสำหรับเจ้านี้ รุ่นนี้นะครับ6เล่มที่พร้อมให้บริการนะครับเนาะ แล้วก็ถ้าชอบทรงๆประมาณนี้ไซส์ใหญ่ๆประมาณนี้ไม่ข้าม500บาทนะครับก็มา ตัวนี้ 450นะครับค่าส่ง50เหมือนกันนะครับ อันเนี้ยเขาเรียกว่าทรงแบบเดบะนะครับ เดบะนะจะมีความท้วมๆมีความแบบใหญ่ๆนิดนึงนะครับผมแล้วก็ด้ามที่ได้เนี่ยเป็นด้ามไม้สนนะครับคุณสมบัติของไม้สนก็คือน้ำหนักที่เบาครับและไม่เป็นมลพิษต่ออาหารนั่นเองนะครับแล้วก็ด้วยความที่เราพิถีพิถันเรื่องความสะอาดใช่ไหมเวลาทำงานครัวไปอ่ะแล้วถ้าด้ามไม้สนเนี่ยมันเกิดมีสิ่งเจือปนนะครับเราจะเห็นได้ชัดว่ามันมีอะไรปนเปื้อนอยู่นะครับ ก็รีบทำความสะอาดมันก็สามารถทำความสะอาดได้นั่นเองนะครับ พร้อมกับใบมีดที่เป็นงานสแตนเลสตัวนี้เกรดเริ่มพรีเมียมขึ้นมาแล้วนะครับ2ตัวเมื่อสักครู่เนี่ยตัว450กับตัวนี้เนี่ยเกรดจะพรีเมียมขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะทำงานหนักได้กว่าตัวแรกขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเนื่องจากว่าตัววัสดุที่มันหนาขึ้นนะครับสับหมูได้นะอันนี้คือสับหมูได้ดีด้วยนะครับ นะแต่ว่ามันเป็นงานมีดเชฟที่เหมาะกับคนมือขวานั่นเองนะครับ แล้วก็ความคมของท่านเขาเนี่ยโอ้โห มันเฉียบขาดอยู่แล้วนะแทบไม่ต้องสืบครับ ตัวนี้ร้ายกาจแน่นอนนะครับใครได้ไปเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับเรื่องของความคมเนี่ยผมว่าตั้งแต่เกรดตัว450ขึ้นมาเนี่ย ประทับใจในความคมแน่ๆนะครับอันนี้การันตีเลยว่าประทับใจแน่ในเรื่องของความคมนั่นเองนะครับ นะอ่ะ ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็เดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียวแล้วครับแม่ระวังมีดด้วยนะครับแต่เก็บทีเดียวจะได้ไม่เสียเวลาคนดูนะครับ อ่ะ ถัดมาก็คือถ้าอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ถ้าเป็นงานพวกภัตตาคารพวกโรงแรมพวก แหล่งท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะเริ่มเพิ่มละเพิ่มเรื่องของ ไซส์ขนาดนะครับผมที่ทำให้หน้าตาอาหารเนี่ยมันดูน่ากินขึ้นบางทีเราหั่นปลาหรือว่าหั่นหมูเนี่ยแล่ปลาหรือว่าแล่อะไรเงี้ยนะครับ คือมีดมันสั้นเนี่ยมันก็จะปื๊บมันก็จะเกิดรอยต่อระหว่างเนื้อมันก็ดูไม่น่ากินแต่ถ้าเป็นมีดยาวๆแบบนี้ ถ้าเป็นตัวยาวแบบนี้เขาจับปั๊บเขาลากยาวเลยปื๊ดนะครับชิ้นเนื้อมันขาดพอดีแล้วมันจะเป็นแนวเดียวกันจะสวยเป๊ะเชะเดะเลยนะฮะ เขาก็เลยแบบเอางั้นเอาตัวยาวดีกว่านะครับตัวนี้เนี่ยยังคงมีลักษณะการใช้งานที่เหมือนเดิมก็คือเอาไว้ใช้แล่ปลาแล่หมูแล่อะไรต่างๆเนี่ยสามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับทนทานต่อการเกิดสนิมเหมือนกันส่วนเรื่องของคุณสมบัติของด้ามเนี่ยผมก็เล่าให้ฟังแล้วว่ามันเหมือนกันกับเจ้าตัวที่เป็นทรงเดบะเมื่อสักครู่ก็คือจะแบบมีน้ำหนักที่เบานะครับเนาะ ข้อดีคือพวกแร่ต่างๆเนี่ยทำได้สวยนะครับทำได้สวยทำได้ดูดีแต่ว่าข้อเสียก็คือเวลาเอาไปสับหมูสับอะไรต่างๆนานาเนี่ยผมว่าตัวนี้มันไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะครับนะมันก็อาจจะทำหน้าที่นั้นได้ไม่ค่อยดีเนาะส่วนเรื่องของความคมเนี่ย แทบจะ ไม่ต้องเป็นที่คอรหาเลยนะครับเพราะว่าในราคา450ค่าส่ง50จบที่500ได้คมขนาดนี้เนี่ยผมเรียกว่า มันสุดยอดแล้วนะผมว่ามันทำหน้าที่ของมันได้ดีแล้วนะเต็มที่ด้วยเต็มเปี่ยมเรื่องประสิทธิภาพด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะไม่ค่อยติเรื่องอาการความคมของเจ้านี่สักเท่าไหร่นั่นเองนะครับ เนาะ ถ้าใครชอบแบบปลายมนเนี่ยก็ต้องมารุ่นนี้นะครับส่วนท่านใดที่อยากได้ดีไซน์ที่แตกต่างกว่าเดิมอีกนะครับผมไม่ได้อยากได้ตัวปลายมนเนี่ยก็ไปอีกทรงหนึ่งได้นะครับก็คือจะเป็น ทรงแบบปลายตัดนะครับจริงๆมันจะมีปลายแหลมแต่ว่าปลายแหลมหมดไปแล้วนะอันนั้นนะคือขายดี ตัวปลายแหลมเนี่ยขายดีจนแบบหมดล็อตไปแล้วนะครับล็อตที่เอานำเข้ามาเนี่ย นะหมดล็อตไปแล้ว นะอ่ะเนี่ย ตัวนี้จะเป็นปลายแหลม เป็นปลายตัดเฉียงนะครับยาวเท่าๆกันเลยนะครับเนาะเมื่อกี้ก็ลืมวัดความยาวให้นะวัดให้สักหน่อยดีกว่า ถ้าข้อมูลไหนผมไม่ได้บอกในคลิปวิดีโอนี้ถามคุณแม่ได้นะครับเดี๋ยวให้แม่วัดให้ นะ11 นิ้วนะครับสำหรับใบมีดส่วนความยาวรวมนะเกือบ17 นิ้วนะครับขาดนิดหน่อยก็17 นิ้วนั่นเองนะครับตัวนี้ก็เป็นงานมีดที่เหมาะสำหรับมือขวานะครับผมเนี่ยนะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับในงานมีดเชฟที่ไม่เกิน500บาทเนาะก็สามารถครอบครองได้นะครับตัวนี้450นะครับค่าส่ง50บาท นะอยากให้คุ้มๆก็สั่งทีเดียวเยอะๆเลยก็ได้นะครับเราจะได้ไม่ต้องจ่ายค่าส่งแบบเยอะๆนะ จ่ายหลายรอบนะครับ2รอบก็100แล้วนะครับนะโอเค ก็ ในส่วนถัดมานะครับผมก็คือผมจะ รีวิวงานที่อัปเกรดขึ้นมาอีกสักหน่อยแล้วกันสมมติว่า มีงบไม่เกิน 1,000 บาทเนี่ยในร้านเราได้อะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้ <coughs> เป็นงานของสึบาราชิเลยแล้วกันนะครับเนี่ยนะสึบาราชิ ก็ผมขี้เกียจไปเถียงกับใครหลายคนที่มาคอมเมนต์โจมตีเนาะนะฮะแล้วผมก็เข้าไปดูของเขาเนี่ยปรากฏว่าเขาเองก็รีวิวมีดเหมือนกันนะครับผมก็ปวดหัวเลย เอาเวลาไปพัฒนาช่องพี่ดีกว่านะอย่ามาโจมตีผมเลยนะอยู่ใครอยู่มันนี่นะ ผมก็อุตส่าห์ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับช่องไหนแล้วนะอยู่ใครอยู่มันครับอย่ามายุ่งกันนะครับอย่ามายุ่งกัน เพราะว่าขนาดช่องของเขาเนี่ยยังทำได้อธิบายแบบเก้ๆกังๆ คนไปคอมเมนต์ก็ตอบไม่ได้ แล้วคุณจะมาคอมเมนต์อะไรของผมเนี่ย เอาเวลาไปตอบกับคุณดีกว่านะครับ ก็สำหรับรุ่นนี้เนี่ยเป็นงานสึบาราชินะครับผมแล้วก็มันจะมีความคมที่ค่อนข้างมาตรฐานสูงมากๆนะครับสึบาราชิเนี่ยนะครับ ด้ามจับเราเป็นไม้แท้ เนี่ยนะครับผมไม่ใช่กราฟิกนะเป็นไม้แท้ เป็น <coughs> ไม้แท้นะครับผม เป็นไม้แท้นะครับ แล้วก็ ใบมีดเนี่ยทำออกไปสี two-tone นะด้านบนจะเป็นสีออกแบบเทาๆนะครับด้านล่างจะเป็นใบเงินเนาะทำให้ลักษณะมันเหมือนดูเหมือนฮาร์มอนนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ ใบมีดเนี่ยมีการทำขรุขระเอาไว้อย่างที่บอกไปนะครับคุณสมบัติของความขรุขระเนี่ยคืออากาศมันแทรกได้ พออากาศมันแทรกเนี่ยมันก็ทำให้ตัวพื้นผิวของ ผักที่หั่นเนี่ยไม่ติดที่ใบมีดนั่นเองนะครับส่วนเรื่องของความคมเนี่ยก็ลองคมซะเยินหมดแล้วนั่นเนี่ยนะโอ้โหเนาะ หรูหรา คมหรูฮะตัวนี้ เนี่ยนะครับผม คมหรูหรานะทำไมราคามันแค่600ล่ะเนี่ยแม่แปะราคาผิดหรือเปล่าเนี่ย ไม่เป็นไรครับให้รอบนึงแล้วกันเหลือเล่มเดียวพอดีนะครับตามหลักมันต้องตัวละ800นะตัวเนี้ย นะสงสัยแม่จะไม่ได้บวกราคากำไรนะครับ สงสัยจะเอาทุนมาเลยนะเนี่ย สงสัยแม่จะบวกราคาทุนมาเลยนะครับดูแล้วเนี่ย <coughs> น่าจะแบบทุนมาเลยอ่ะ600นะครับไม่ได้บวกกำไรนะตัวเนี้ยไม่เป็นไรครับเหลือแค่เล่มเดียวนะครับรอบหน้าผมคงให้ราคานี้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันตัวนึงอ่ะนะครับมาก็600แล้วอ่ะในแถมนี้เข้าเนื้อค่าส่งด้วยเนี่ย เข้าเนื้อค่าส่งเข้าเนื้อภาษีที่เราจ่ายด้วยนะครับเนี่ยนะสงสัยแม่จะเขียนราคาผิดเพราะมันตัวละ800นะครับ โอเคครับผม มีบัตรรับประกันให้ด้วยนะครับเนี่ยนะจะเป็นใบบอกแบรนด์นะครับของสึบาราชิเป็นผู้นำเข้ามานะครับ แล้วก็แบบโหดสุดเลยครับงบ 1,900 นะ ขยับมารุ่นนี้ครับผมซึ่งผมเองก็เคยได้ทำงานรวบรวมแบบว่ามีดเชฟรุ่นที่แบบสวยๆให้ดูกันแล้วนะครับอันนี้คือโหดสุดนะ จริงๆที่ร้านเนี่ยมีคอลเลกชันแบบนี้นะครับที่เป็นในระดับเดียวกันเนี่ยอยู่อีกประมาณสัก 4-5 เล่ม นะที่อยู่ระดับนี้เลยนะครับระดับเดียวกันเนี่ย นะใครอยากได้งานแบบ คุณภาพสูงๆในร้านผมเนี่ยอยากได้แบบเหล็กลายเนี่ยก็จัดตัวนี้ได้นะครับผมเนี่ยนะ เป็นเหล็กลายคุณภาพแบบสูงๆหน่อยนะครับใช้งานในครัวบ้านเรานี่คือผมว่าเหลือรับประทานเลยนะครับหมายความว่าความคมมันเหลือๆเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่ซีเรียสอะไรมากไอ้ตัว600เมื่อกี้เนี่ยก็ทำหน้าที่ได้ครบถ้วนกระบวนการแล้วนะครับทำได้ดีแล้วเบาแรงได้เยอะแล้วนะครับส่วนตัวนี้เนี่ยถามว่าเบาแรงได้เยอะไหมก็เบาแรงได้เยอะนะครับความสวยเนี่ยสวยกว่าแน่ๆวัสดุดีกว่าแน่ๆความคมน่ะถ้าคนเล่นมีดเนี่ย ความคมต่างกันนิดหน่อยเนี่ยเขาจะรู้สึกได้ทันทีว่ามันต่างกันเยอะมากแต่ถ้าคนไม่ได้เล่นมีดนะครับเป็นแค่คนใช้งานมีดทั่วๆไปที่อยากจะใช้งานมีดจริงๆจังๆเนี่ยนะครับผมความคมแบบว่า แตกต่างกันเล็กน้อยเนี่ยบางทีมันอาจจะรู้สึกไม่ค่อยถึงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ซีเรียสเรื่องความสวยงามนะครับไปตัว600เมื่อกี้ดีกว่าส่วนถ้าซีเรียสอยากได้แบบ top สุดๆตังค์ฉันมีนะฉันไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินขอแค่คุณภาพดีเนี่ยพี่มารุ่นนี้นะครับแล้วจะรู้ว่าความคมต่างกันเล็กน้อยที่ เรารู้สึกได้เนี่ยนะครับมันจะ feeling ต่างทันทีเมื่อพี่มีมีดที่คมมากๆอยู่หนึ่งเล่มแล้วพี่หันกลับไปจับมีดเล่มที่มันแบบคุณภาพรองลงมาพี่จะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยทำไมมีดมันทื่อลงหรือเปล่าวะอย่างนั้นเลยนะครับเพราะว่าเราเคยเจอมีดที่มันคมมากๆมาก่อนแล้วนั่นเองนะครับ เนี่ยนะ โอ้โหแบบสุดจัดและสุดติ่งนะครับคมคมจัดๆอันเนี้ยนะครับ ก็ถ้าชอบนะครับเล่มนี้จัดได้ 1,900 บาทส่วนใครไม่ทันเล่มนี้เนี่ยมันก็มีลายอื่นดีไซน์อื่นนะครับแต่ว่าเกรดวัสดุเดียวกันเลยครับราคาเท่ากันด้วย 1,900 บาทนะครับผม นะฟรีค่าจัดส่งให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจ่ายค่าส่งให้นะเดี๋ยวไหนพี่ก็ซื้อของแพงแล้วเดี๋ยวค่าส่งผมจ่ายให้เองนะครับ อ่ะโอเค ครับก็ประมาณนี้เนาะในงานมีดเชฟนะครับส่วนใครที่มีมีดแบบยี่ห้อดีๆคุณภาพดีๆเยอะๆเนี่ยนะครับยังไงอย่าลืมหาหินลับมีดที่คุณภาพสูงๆเหมือนกันด้วยแล้วกันนะครับจะได้ไม่ทำให้มีดของเราเนี่ยมันเสื่อมสภาพเร็วๆเนาะก็แนะนำเป็นรุ่นนี้แล้วกันนะครับเหลืออยู่กล่องเดียวนั่นหินลับมีดอ่ะ600 บาทฟรีค่าจัดส่งนะครับ เคยเอามารีวิวไปรอบนึงแล้วก็คือตัววัสดุเนี่ยมันเป็นหินแบบสังเคราะห์ เป็นหินแบบสังเคราะห์นะครับเนี่ยนะ เนี่ยนะครับเป็นหินแบบสังเคราะห์ ด้านหน้าเนี่ยความละเอียดอยู่ 5,000 ด้านล่างนะความละเอียด 10,000 นะครับเก็บงานด้านบนแล้วก็เพิ่มความคมที่ด้านล่างเนี่ยก็จบงานได้เช่นกันนะครับใครทำไม่เป็นก็ให้ลับมีดผ่านน้ำโดยใช้ไกด์องศาจับที่สันมีดนะครับแล้วก็ลับคมได้เลยเนาะมันจะได้องศาที่ถูกต้องนั่นเองนะครับส่วนฐานรองก็มีให้เผื่อเราทำแล้วมันลื่นนะครับก็เอาฐานรองเนี่ยวางไว้เอาหินนี้วางแบบนี้มับนะครับแล้วก็เอาลับมีดเนี่ยก็ แบบนี้เลยนะครับไกด์เนี่ยจับองศา เอาไกด์เนี่ยนะครับผมจับด้านหลังมีดนะครับแล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเลยนะเพราะที่หินมีก้อนเดียวก็เลยลองให้ดูไม่ได้นะครับ ต้องขอโทษด้วยนะให้อันนี้แนะนำวิธีให้เฉยๆนะครับ ก็ หินนะครับผม ราคาอยู่ที่600 บาทฟรีค่าจัดส่งนะครับ โอเคครับผมก็ในรายการของวันนี้เนี่ยนะครับอันนี้มีบัตรรับประกันด้วยนะครับของสึบาราชินะไม่ใช่บัตรรับประกันขออภัยเป็นบัตรบอกโลโก้แบรนด์นะครับนะโอเค ก็สำหรับในรายการของวันนี้นะครับท่านใดสนใจสินค้าชิ้นไหนก็ 063-130-5304 นะครับบ้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านนะครับโทรไปจะเจอกับคุณแม่นะครับที่รับสายเนาะแล้วก็ถ้าไม่ผมเป็นคนตอบใน LINE นะครับหรือแพรหรือว่าเบสหรือว่าน้องทีมงานนะครับก็จะมีแม่ด้วยอีกคนหนึ่งนะครับที่ตอบแต่ว่าส่วนใหญ่จะเจอกับแม่นะครับเนาะก็สามารถติดต่อได้นะครับเดี๋ยวไม่ใช่แบบว่าโทรหาอาจารย์ทำไมเป็นเสียงผู้หญิงเอาแม่ผมเอง ถ้าไม่แม่ก็แพรมี2คนนะฮะแล้วก็น้องอิงอีกคนนึงนะ3คนที่เป็นผู้หญิงนะครับอยู่ที่ร้าน นะครับหรือถ้าเกิดเจอผู้ชายกับผมก็เบสนะครับมี2คนนะครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ